ปกติเราคิดว่าการอนุรักษ์เนี่ยคือการเก็บรักษาอาคารไว้นะครับ แต่ว่าเก็บอาคารไว้อย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้มีคนอยู่ด้วยเนี่ยความรู้สึกแล้วก็จิตวิญญาณของพื้นที่เนี่ย มันหายไปเลย
การที่นักท่องเที่ยวหรือใครต่อใครก็แล้วแต่ที่เขามาเยี่ยมเยือนประเทศไทยเหล่านั้นเขาอยากจะรู้ว่าคนไทยนั้นนะครับเมื่อก่อนมีสภาพชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรเรากินอยู่ยังไงบ้านเรือนเราเป็นยังไงเรามีขนบธรรมเนียมประเพณีอะไร มันเป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่ควรลืม ไม่ควรลืมอัตลักษณ์ของตัวเองว่าตัวเองนั้นเป็นใครมาอย่างไรนะครับและเราจะไปอย่างไรต่อไปในอนาคตครับ
สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เป็นองค์กรนิติบุคคลซึ่งได้รับการจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2491 มีหน้าที่หลักในการดูแลรักษาและจัดการผลประโยชน์ในอสังหาริมทรัพย์ในทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งประกอบด้วย ที่ดิน อาคาร ทั้งในกรุงเทพมหานคร และหัวเมืองต่างๆ ทั่วประเทศ และเพื่อถนอมรักษาสมบัติของชาติเหล่านั้น ให้เคียงคู่แผ่นดินไทยไปตราบนานเท่านาน สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จึงได้จัดตั้งกองโครงการอนุรักษ์ขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2543 และต่อมาได้มีการขยายหน่วยงานเป็นฝ่ายบริหารงานอนุรักษ์ในปีพุทธศักราช 2550 เพื่อดำเนินการศึกษาและอนุรักษ์มรดกศิลปะสถาปัตยกรรมในความดูแลอย่างเป็นระบบ และถูกต้องตามหลักวิชาการ
ตามหลักวิชาการในการอนุรักษ์มรดกทางด้านศิลปวัฒนธรรมนั้นเรายึดถือหลักๆจริงๆแล้วอยู่4เรื่องนะฮะก็คือ1เรื่องของรูปแบบนะฮะรูปแบบแผนผังอะไรต่างๆประเด็นที่2คือวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนะประเด็นที่3คือเทคนิควิธีของช่างที่ใช้ในการ ก่อสร้างแล้วก็ประเด็นที่4คือสถานที่ที่ใช้ในการก่อสร้างนะฮะในปัจจุบันก็จะมีการเพิ่มสิ่งแวดล้อมที่เป็นภูมิทัศน์ทางด้านประวัติศาสตร์เข้าไปด้วยครับหัวใจสำคัญที่ทำให้การอนุรักษ์ประสบความสำเร็จนั้นนะครับคือการที่เราต้องทำความเข้าใจ นะครับเราต้องทำความเข้าใจกับ บุคคลหน่วยงานนะฮะ ที่เกี่ยวข้อง
สิ่งแรกเลยก็คือ พยายามทำความเข้าใจ ในด้านเงื่อนไขความต้องการ นะฮะของผู้เช่าซะก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นถึงจะมาคุยกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือข้อมูล ที่ให้กับผู้เช่าว่าอาคารนี้เป็นอาคารอนุรักษ์เพราะฉะนั้น แนวโน้มของการปรับปรุงอาคารเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอะไรบ้าง
ในการดำเนินงานเพื่ออนุรักษ์อาคารประวัติศาสตร์นั้น ฝ่ายบริหารงานอนุรักษ์ได้เน้นการดำเนินงานตามหลักวิชาการ โดยเริ่มจากการจัดทำบัญชีและฐานข้อมูลอาคารอนุรักษ์ ด้วยการสืบค้นเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทราบประวัติความเป็นมาและความสำคัญในเชิงศิลปะ ประวัติศาสตร์ และโบราณคดีของอาคารนั้นๆ จากนั้นจึงดำเนินการสำรวจและประเมินสภาพปัจจุบันของอาคาร ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทะเบียนจะทำการสืบค้นประวัติการก่อสร้างอาคาร รูปแบบดั้งเดิม และจัดทำแบบสันนิษฐานเพื่อประโยชน์ในการหารูปแบบที่เหมาะสมสำหรับการอนุรักษ์อาคารที่สอดคล้องกับคุณค่าของอาคาร นอกจากนั้นยังให้มีกระบวนการปรึกษาหารือกับผู้เช่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการ รับฟังความคิดเห็น และประสานความร่วมมือ เพื่อหาข้อสรุปวิธีการบูรณะอาคารที่สามารถดำรงเอกลักษณ์และรองรับการใช้ประโยชน์ได้ในปัจจุบัน ต่อจากนั้นจึงเป็นขั้นตอนของการบูรณะซ่อมแซมอาคาร ซึ่งจำเป็นต้องใช้ช่างเฉพาะทางที่มีความรู้ความเข้าใจในการซ่อมอาคารโบราณ จากความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารงานอนุรักษ์ที่ต้องการคงไว้ซึ่งคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทำให้วันนี้หลายโครงการได้ประจักษ์สู่สายตาประชาชนชาวไทย อาทิ โครงการอนุรักษ์อาคารและพื้นที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง ประกอบด้วยอาคารโบราณสถาน 3 บริเวณ ได้แก่ บริเวณถนนหน้าพระลาน บริเวณท่าเตียน และบริเวณท่าช้างวังหลวง โดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพ โดยภายนอกยังคงรักษาเอกลักษณ์และรูปแบบเดิมไว้ ส่วนภายในอาคารได้ทำการปรับปรุงใหม่ให้สามารถรองรับการใช้งานในปัจจุบัน นอกจากนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ยังปรับปรุงบริเวณท่าเตียนให้เป็นสวนนาคราภิรมย์อีกด้วย การบูรณะอาคารอนุรักษ์ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง จะทำให้ศักยภาพของพื้นที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังได้รับการเติมเต็มและช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้อาคารและบุคคลทั่วไปอีกด้วย เรือนพระยาศรีธรรมาธิราชเป็นอาคารที่สร้างขึ้นระหว่างปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นเรือนที่พักของพระยาศรีธรรมาธิราช เจิมบุญยรัตพันธ์ โดยได้เริ่มดำเนินการบูรณะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 และสิ้นสุดในปีพุทธศักราช 2556 โดยเลือกเทคนิคการอนุรักษ์ด้วยวิธีการบูรณะอาคารโดยรื้อถอนอาคารข้างเคียงเพื่อแก้ปัญหาความชื้นและปรับระดับพื้นอาคารให้อยู่ในระดับเดิมด้วยการลดระดับพื้นที่ใหม่โดยรอบ จากการทำงานขุดตรวจทางโบราณคดีในระหว่างการดำเนินการยังได้พบภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีคุณค่าซึ่งได้รับการบูรณะซ่อมแซมในคราวเดียวกันด้วย เรือนพระยาศรีธรรมาธิราชได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากมูลนิธิไทยจีนเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม โดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์รับผิดชอบในการจัดทำแบบการบูรณะ และค่าใช้จ่ายในการบูรณะภาพจิตรกรรม รวมทั้งกำกับควบคุมงานให้เป็นไปตามหลักวิชาการ ปัจจุบันเรือนพระยาศรีธรรมาธิราชที่ได้รับการบูรณะเสร็จสมบูรณ์ได้ถูกใช้งานเป็นอาคารรับรองและห้องทำงานของประธานมูลนิธิไทยจีนเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม และเป็นที่น่าภาคภูมิใจที่ผลงานการอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมของฝ่ายบริหารงานอนุรักษ์ส่วนหนึ่งได้รับรางวัลจากสถาบันต่างๆอาทิ รางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ รางวัลอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมระดับภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก โดยองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ผลลัพธ์ของการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์ นอกจากจะสามารถรักษาคุณค่าความสำคัญทางศิลปะประวัติศาสตร์และโบราณคดีของอาคาร พร้อมกับการสนองความต้องการใช้สอยในปัจจุบันแล้ว ยังส่งผลดีต่อพื้นที่เมือง โดยเป็นหลักฐานสำคัญที่สามารถเชื่อมโยงอดีตเข้ากับปัจจุบันและอนาคต และส่งเสริมภูมิทัศน์ที่ดีของเมืองซึ่งถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมให้เกิดประโยชน์แก่สังคมในภาพรวม เจตนารมณ์ในการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์ของฝ่ายบริหารงานอนุรักษ์สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงลักษณะทางกายภาพ แต่ครอบคลุมไปถึงการประสานความร่วมมือ การเผยแพร่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางด้านงานอนุรักษ์ แก่องค์กร หน่วยงาน และสถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อร่วมธำรงและสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษไทยร่วมกันรังสรรค์ไว้ในทุกๆด้าน และอยู่บนพื้นฐานทางสายกลางที่ยืดหยุ่นและประนีประนอม แต่ต้องเหมาะสม สอดคล้อง รักษา และส่งเสริมคุณค่า พร้อมทั้งได้รับประโยชน์ร่วมกันทุกฝ่าย เพื่อรักษาร่องรอยความรุ่งเรืองแห่งอดีตกาลให้อยู่ร่วมกับความรุ่งโรจน์แห่งปัจจุบันสมัยได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน